โคนิจิวะโยคอนโดอยู่กับผม Permkung ครับผม วันนี้จะมาจัดอันดับ striker ที่เก่งที่สุด นี่ครับผมหกอันดับ จะเป็น striker หรือว่ากองหน้านะผมที่เก่งที่สุดในเรื่อง inazuma eleven แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่ก่อนๆมา ผมจะทำการเลือกนักเตะสองคนนะครับผมของแต่ละภาค และนี่ก็คือหน้าตาของนักเตะที่ผมนำมาในวันนี้นะครับผมมีทั้งหมดหกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยไปไหนฮะ <laughs> ต้องไปต้องเริ่มกันสิเออไปเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบก่อนแล้วกันนะครับ ออสล็อก ออสล็อกก็เป็นตัวร้ายนะครับผมซึ่งผมว่าเป็นตัวร้ายที่แบบ น่าจะโกงที่สุดในเรื่องแล้วนะครับผมลูกยิงค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะผมแล้วก็โซของเขานี่คือแบบ สุดจัดประหลัดบอก inazuma Japan ไม่ใช่ดิไอ Earth Eleven เนี่ย คือแบบ รวมกันสิบสิบกว่าคนยังเอาไม่อยู่นะครับผม คือแบบโซโซของออสล็อกน่าจะโกงที่สุดในเรื่องนะครับอย่างไอ้ถ้าไม่ตายอะไรนั่นน่ะ ไอเหมือนเป็นกลยุทธ์อะคือแบบไอสกาเกเซอร์ป่าวะที่แบบทำให้โซของคู่ต่อสู้เนี่ยคลุ้มคลั่งนะ เออโกงโกงนะครับผมคือโกงนั่นแหละ ขออนุญาตให้อันดับสี่เลยแล้วกันต่อไปนับหนึ่งถึงเจ็ดแล้วกันครับ คิโยมะฮิโรโตะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่า เก่งเก่งสูสีกับโกเอนจิ สูสีกับซูรุงินะครับผมผมว่าแบบ inazuma eleven สามช่วงบอลโลกเนี่ยคือเขาโคตรแบกเลยนะครับผมแบบเป็นตัวแบกของ inazuma Japan เลยนะครับลูกยิงแบบสุดรุนแรงมากๆนะผมสามารถทำลายหัตถ์เทวะ X ของโลโคโค่เนี่ยคือแบบ ไม่มีใครทำประตูโลโคโค่ได้นะแต่ว่าฮิโรโตะทำได้นะน่าจะยิงเดี่ยวแรงที่สุดในภาคนั้นแล้วนะแล้วเขาก็แบบผมคิดว่าเขาฉลาดนะผม ไอ คิว ค่อนข้างที่จะสูงนะคือแบบ มีการอ่านเกมแถมแบบในช่วงที่เป็นกัปตันนะครับผมของ inazuma Japan ตอนที่เอนโดไม่อยู่เนี่ย เอนโดตอนนั้นเนี่ยน่าจะไปช่วยพวกฟิดิโออยู่นะครับผม ซึ่งฮิโรโตะกลายเป็นกัปตันแทนนะครับผมก็ทำให้ทีมสูสีกับดีเอ็มพายมากขึ้นนะครับผมอันดับสามครับผมชอบด้วยตัวละครนี้ผมชอบมาก แบบกูเบียวจนเอามาแบบติดปกเฟซช่วงนึงอะ <laughs> เอาต่อไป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  เอาเป็นนับหนึ่งถึง สิบเอ็ด โนริกะ ยูริกะโนริกะยูริกะเอ้ยใช่ปะวะเอาสักชื่อสักสักชื่อนึงเนี่ย ยูริกะผมมองว่าก็เก่งนะครับผมคือแบบ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับแบบ มนุษย์ธรรมดานะผมคือแบบ ไม่มีร่างอวตารไม่มีติดอาวุธไม่มีโซไม่มีซีแม็กผมว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับเก่งเลยนะครับผมถือว่าแบบซูซีกับไฮสกิได้อยู่นะแต่ว่ามีแบบติดอาวุธมีมิกซี่แม็กมีร่างอวตารในพวกนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งทุกคนนะเอาเป็นว่าก็ให้อันดับห้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเก่งพอๆกับไฮสกินะแต่ว่าแบบอาจจะแอบเก่งกว่าไฮสกิมานิดนึงนะครับผม <laughs> พูดงี้ก็รู้เลยเฮียว่าไฮสกิก็อยู่อันดับไหนอะ ต่อไปนับหนึ่งถึงเก้าแล้วกันนะ ไฮสกิครับเอ้ยผมไม่ได้เซตนะเว้ยจริงๆคือแบบผมนึกตัวเลขอะไรได้ผมก็พูดไปนะผมแล้วผมก็นับเลย ก็ไฮสกินะครับผมแต่ว่า ก็เหมือนเดิมนะอันดับหกก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง นะผมผมว่า ยังโอเคเก่งแล้วก็ ลูกยิงแรงนะผมมีประโยชน์ด้วยนะไฮสกิก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่เก่งนะผมคือไฮสกิเนี่ย มีประโยชน์มากๆนะผมคือแบบตอนที่ inazuma Japan เนี่ยโดนกิจโอเมก้าหรือว่าตอนที่ เอ่อไรมงอินาคุนิเนี่ยโดนกิจโอเมก้าคือเขาช่วย ช่วยได้นะผมคือแบบสร้างพายุใช่ไหมรองรับนักเตะนะผมไม่ให้เจ็บหนักอ่ะนั่นแหละผมอันดับหกก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งความเร็วเขาก็ใช้ได้นะผมตัวละครที่ผมชอบด้วยอะ คือผมคิดว่าจะนับจะถึงสิบสี่อ่ะแต่ว่าแบบมันตกสู่ตรงนี้อ่ะเอาเป็นเลขเจ็ดแล้วกันนะเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูเซตอ่ะ โกเอนจิชูยะครับผม อืม มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ววะคนเนี้ยเป็นอันดับไหนไม่ได้ครับนอกจากอันดับหนึ่ง ให้อันดับหนึ่ง คือ มีลูกยิง รุนแรงอย่างเดียวไม่พอ อ่าผมไม่ได้นับแค่ลูกยิงรุนแรงนะ ลูกยิงรุนแรงอย่างเดียวไม่พอ คือเขาอ่านเกมเป็นด้วยเล่นบอลฉลาดมี ไอ คิว นั่นแหละครับผม เล่นบอลฉลาดแถม อ่าไม่มีร่างอวตารไม่มีมิกซี่แม็กไม่มีโซนะแต่ว่าแบบ เก่งนะครับผมแล้วก็มีบทบาทชิบหายนะครับผมกูนึกว่าลูกรัก เออลูกรักคนแต่งบ้านเนี่ย แล้วก็แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ถนัดทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับผม แบบไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับผมก็คือเขาคืออันดับหนึ่งแล้วก็เป็นกองหน้าที่สุดของที่สุดที่ดีที่สุดใน inazuma eleven คนต่อไป ซูรุงิเคียวสุเกะคนสุดท้ายของเราในวันนี้ เก่งครับเก่งมาก ไม่มีอะไรจะพูดสูสีกับโกเอนจิเป็นรองแค่โกเอนจิอะผมบอกแค่นี้เลย ผมไม่ได้อวยด้วยนะผมว่าเขาเป็นรองแค่โกเอนจิจริงๆนะครับผม ร่างอวตารโซมิกซี่แม็กมีหมดลูกยิงผมว่าแน่นอนอะรุนแรงกว่าโกเอนจิแน่นอนนะครับผมแล้วก็เป็นกองหน้าที่หวังพึ่งได้เหมือนกันนะครับผมก็นั่นแหละเอาไปเลยครับที่สอง นั่นแหละผมเก่งเอาไปเอ่อสิบสิบเฉียบเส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 ียบสิบเสียบเสียบเสียบ มีอะไรอีกวะเออเออใช่ใช่มีติดอาวุธด้วยนะมีติดอาวุธแล้วก็เทด้วยอย่าลืมอย่าลืมเทเท และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมนะว่านี่คือความเห็นส่วนบุคคลของผมเท่านั้นนะครับผมและยังมีตัวละครอีกมากมายที่ผมไม่ได้เอามาจัดอันดับนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็พูดซ้ำ แล้วก็ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บมะ
อ้าร้อนสัตว์ ว้าว